สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่ 3 ในสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ได้รับพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา กิตติวัฒนาดุลโสภาค ในการพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อาลักษณ์อ่านประกาศ กระแสพระบรมราชโองการ เฉลิมพระนามาภิไธย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์การินีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเริ่มต้นการศึกษาในระดับประถมศึกษา จนทรงสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนจิตรลดา จากนั้นทรงสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับพระราชทานปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหรียญทองสาขาวิชาประวัติศาสตร์ต่อมาทรงศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยศิลปากร และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนได้รับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาจารึกภาษาตะวันออก และปริญญาอักษรศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบาลีสันสกฤตตามลำดับ ด้วยความสนพระทัยในด้านการศึกษาและการพัฒนา ทรงศึกษาต่อในระดับดุษฎีบัณฑิต ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนาศึกษาศาสตร์ ในปีพุทธศักราช 2523 ทรงเข้ารับราชการเป็นอาจารย์กองวิชากฎหมายและสังคมศาสตร์ ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ทรงสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทยและสังคมวิทยา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2530 ได้มีการตั้งกองวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นใหม่ โดยกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระยศพันเอก ทรงดำรงตำแหน่งหัวหน้ากอง ทรงเป็นผู้อำนวยการกองวิชาประวัติศาสตร์พระองค์แรก ทรงมีพระราชภารกิจ ทั้งการบริหาร การสอน และงานวิชาการอื่นๆ ต่อมาทรงได้รับพระราชทานพระยศพลเอก ในปีพุทธศักราช 2539 และทรงได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ในปีพุทธศักราช 2543 นอกจากนี้ยังทรงได้รับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษบรรยายวิชาการณสถาบันการศึกษาต่างๆ พระองค์มีพระปรีชาสามารถในหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านอักษรศาสตร์และดนตรีไทยซึ่งพระองค์ได้นำมาใช้ในการอนุรักษ์ส่งเสริมและให้การอุปถัมภ์ในด้านศิลปวัฒนธรรมของประเทศจากพระราชกรณียกิจในด้านศิลปวัฒนธรรมนี้พระองค์จึงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสมัญญาว่าเอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทยและวิสิตศิลปินนอกจากนี้พระองค์ยังทรงประกอบพระราชกรณียกิจเช่นด้านการศึกษาการพัฒนาสังคมโดยทรงมีโครงการในพระราชดำริส่วนพระองค์หลากหลายโครงการซึ่งโครงการในระยะเริ่มต้นนั้นมุ่งเน้นทางด้านการแก้ปัญหาการขาดสารอาหารของเด็กในท้องถิ่นทุรกันดารและการพัฒนาสู่การให้ความสำคัญทางด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาราษฎร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการจัดตั้งโครงการทหารพันดีมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลของกองทัพบกมีความรู้ความสามารถในการปลูกผักปลอดภัยและมีคุณภาพได้มาตรฐานเพื่อบริโภคเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนหากเหลือจากการบริโภคสามารถจำหน่ายเป็นรายได้เสริมยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ให้สามารถพึ่งพาและมีภูมิคุ้มกันในตนเองตามแนวทางพระราชปณิธานและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เม.ย.2567 กองทัพบกและปวงชนชาวไทยรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้าชาวประชาตลอดกาลนาน